กราบคารวะหมอเขียวใจเพชร กล้าจนและพี่น้องที่บำเพ็ญคุณงามความดีทุกท่านค่ะ ชื่อจริง ก็ชื่อพิมพ์ประไพหวานชื่นชื่อเล่นชื่อโจ้นะคะ อายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ อดีตข้าราชการครูบำนาญนะคะอยู่จังหวัดกระบี่ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้รับ อบรมรุ่น หลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่สิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ อยากจะ แชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับ กลุ่มคนดี แพทย์วิถีธรรมนี้นะคะ ตั้งแต่ยังไม่ได้ เกษียณนะคะก็ได้ศึกษาติดตาม ติดตามโดยการเข้าอบรมสองวันครั้งแรกเลยนะคะที่วัดถ้ำเพชร อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ แล้วก็ได้สังเกต พิธี เจ้าหน้าที่พี่น้อง ที่มาให้ความรู้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นการดูแลสุขภาพร่างกาย การกินการอยู่ที่ แบบพึ่งตนเองได้ก็รู้สึก รู้สึกประทับใจตั้งแต่วันนั้นมานะคะอันนี้เหตุการณ์ก็ สี่ห้า ปีมาแล้วค่ะ ก็ตอนนั้นก็ คณะคณะที่มา ให้ความรู้ ให้ความอบรมก็คือมาจากจะอวด มาจากอำเภอจะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ เท่าที่สังเกตนี่รู้สึกประทับใจปิติปิติแบบว่าเออ ในโลกนี้ก็ยังมีกลุ่มคนดี ที่ให้ความรักความเมตตา ให้ความรู้เกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพนะคะ ตั้งแต่นั้นมาก็ติดตามตลอดก็โดยการเข้ากลุ่มไลน์ของกลุ่มไลน์หมอเขียวจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็ ก็ดูนะคะดูใน ยูทูป ติดตามใน ยูทูป ติดตามเอ่อเอ่อเอ่อคุณหมอเขียวมาตลอด จนกระทั่งเอ่อได้อ่านพบว่าเอ่อมีการอบรม อบรมหลักสูตรนี้ค่ะหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก รุ่นที่สิบเจ็ด ระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เลยไม่ลังเลใจเลยค่ะเพราะว่ามีเวลาว่างแล้วนะคะอยู่กับบ้าน ก็เลยเข้า เข้าเข้าสมัครตั้งแต่วันที่สิบสาม พอเปิดดูปั๊บก็สมัครทันทีเลยค่ะไม่ลังเล แล้วก็วันนี้วันที่สิบสี่ เขาเขาบอกว่าอะไรนะให้ส่งการบ้านนี่ก็ยังงงๆอยู่นะคะ แต่ก็ ตั้งใจตั้งใจฟังทุกท่านนะคะก็ติดตามไม่ไปไหนเลยวัน วันนี้ไม่ไปไหนค่ะไม่ทำอะไรเลยค่ะ แล้วก็ ฟัง ฟังพี่น้องกลุ่มคนดีทุกคนนะคะที่เล่าแชร์ประสบการณ์เนี่ยก็ได้ความรู้ของแต่ละท่านดีมากๆเลยค่ะ ก็ก็คิดว่าจะอบรมจะฟังกันอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ดูนะคะ ดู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 ทุกอย่างตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็คิดว่าจะอบรมให้สำเร็จ นะคะจะไม่ไปไหนเพราะว่า เพราะว่าเกษียณแล้วก็มีเวลาว่างค่ะ มีเวลาว่างก็เลยว่าจะตั้งใจ ฟังปฏิบัติตามตามคำแนะนำแล้วก็อบรมให้สำเร็จแล้วก็คิดว่าถ้าไม่มีอุปสรรคใดๆก็อยากจะไปที่ที่เอ่อเอ่อณชุมชนภูภูผา อะไรครับฟ้าน้ำอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนหกหกหกห้านี้นะคะ ถ้าไม่มีอุปสรรคก็อยากจะไปค่ะ ตามที่เขาไลน์มาบอกนะคะเพราะเพราะว่า ได้ดูไว้แล้วนะคะ ทีนี้ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ โอกาสมาถึงแล้วที่ได้สมัครอบรมนะคะได้ฟังแบบ แบบเข้าไปในเต็มเข้าไปเต็มตัวเลยนะคะตั้งแต่มีโควิด ก็ไม่ได้ไม่ไม่มีจากที่ไหนมาที่กระบี่อีก ก็ดูใน ยูทูป ดูดูในกลุ่มไลน์มาตลอดนะคะ ก็ ครั้ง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 นี้ก็รู้สึกดีใจประทับใจมากค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณ ความรู้ที่ได้รับนะคะวันนี้เป็นวันแรกเป็นครั้งที่หนึ่ง ที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ เอาก่อนอื่นก็ผมเป็นตัวแทนจากชะอวดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปอบรม คุณครูโจ้ที่ที่นั่นนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณแทนพี่น้องที่เดินทางไปนะครับก็ชะอวดก็ยินดีต้อนรับเหมือนกับบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ก็แวะมานะครับ
ค่ะ ค่ะอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกันก็มีโอกาสก็จะแวะไปอันนี้คือของที่ระลึกกัวซาที่ซื้อเอาไว้ค่ะ
อ่าครับดีครับไม้กวาจายังไม่ได้แกะเลยเหรอครับ
ค่ะยังซื้อไว้ตั้งหลายอันนะคะที่ที่แกะแล้วนี่ก็ยังใช้อยู่ค่ะ
อ่าครับตอนนี้ที่
ที่แกะ
ยายาเก้าเม็ดเนี่ยทำเม็ดไหนได้บ้างครับที่ทำอยู่ครับ
ก็ เอ่อน้ำน้ำสมุนไพรย่านางอันนี้อะไรพวกนี้ค่ะทำทำกินผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามที่จะลดลดเนื้อสัตว์
อ่าครับสาธุอ่า
ค่ะ
สาธุครับ
ค่ะขอบคุณค่ะดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ขอโอกาสค่ะ เจริญธรรม อาทินดอกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กลุ่มแพทย์แผนแพทย์วิถีธรรมนะคะ คือของคุณอาค่ะ เดี๋ยวกุ้งรบกวนช่วยเขียนชื่อและก็นามสกุลในช่องแชทได้ไหมคะ อ่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
คือ คือต้องบอกว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเรามีทุกเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรา เราลงลงเรียนไปเรื่อยๆอะค่ะ จนครบหกเดือนแล้ว คือปกติเนี่ยเดือนหนึ่งเราจะมีส่งการบ้านแปดวัน วันที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่แล้วก็ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ถ้าเราลงเรียนไปเรื่อยๆอะค่ะ พอลงครบได้หกเดือนนะคะเราจะมีประกาศนียบัตรให้ด้วยอะค่ะ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็การส่งการบ้านจะมีมีส่งทั้งที่มานั่งฟังอย่างนี้ แล้วก็ส่งทาง Google Form ก็มีอะค่ะ นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ในตรงนี้ค่ะ ถ้าสนใจเราก็มาร่วมส่งการบ้านได้อะค่ะ การบ้านเราก็มีหัวข้อค่ะ ที่เขียนไว้อะค่ะ นะคะ
อ่าค่ะก็ก็ก็อ่านในแชทแล้วนะคะตอนแรกก็งงๆนะคะว่าการบ้านคืออะไรก็ฟังไปฟังไปก็มันก็เข้าใจโดยอัตโนมัติเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ถ้ากิจกรรมนี้เสร็จอะค่ะ เดี๋ยว ปลายเดือนก็มีอีกนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าคุณคุณพิมพ์ภัยอะค่ะ ต้องต้องการที่จะไปภูผาก็ต้องติดต่อตามเบอร์นะคะเขาก็จะมีรถอะไรอะค่ะ ต้องต้องบอกรถด้วยอะค่ะ เพราะว่าต้องมีการจัดที่พักกันด้วยอะนะคะ
ค่ะค่ะ
ยินดีที่มาแชร์สภาวะธรรมอะค่ะ ที่น้องจิตอาสาได้ฟังเนี่ยค่ะ รู้สึกแบบ อิ่มเอมไปกับ กับอาพิมพ์อะค่ะนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาครั้งแรกนะคะ ก็มาแชร์สภาวะให้พวกเราได้รู้อะค่ะ พวกเราก็รู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้ต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่ขอเอ่อดีดีใจมากค่ะที่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนดีค่ะ
ค่ะ
คนดีค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแพทย์วิถีธรรมของเรานะคะ ซูมตรงนี้นะคะจะเปิดทุกวันค่ะ คุณอาตั้งแต่ตีสี่เอ้ยตั้งแต่ตีสามนะคะ ก็จะมีธรรมะรับอรุณ แล้วก็ โยคะกดจุดลมปราณมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ตอนเช้าๆก็จะมีกิจกรรมค่ะ แล้วก็ในช่วงของค่ายเราก็จะมีการอบรมยาเม็ดต่างๆนะคะ ผ่านค่ายทางซูมนี้ห้องนี้นะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีธรรมะ มีการถามตอบ มีการมาอ่านบททบทวนธรรมด้วยกันนะคะนี่จะมีกิจกรรมร่วมกันเหมือนครอบครัวของเราแล้วค่ะ ตอนกลางวันเราอาจจะทำงานอะไร
ค่ะ
แล้วตอนเย็นๆเราก็มาพบกันนะคะ แล้วก็ช่วงที่ปิดค่ายอย่างนี้เราก็มามาแชร์สภาวธรรมกันเหมือนกับคือการส่งการบ้านค่ะคุณอา
ค่ะแล้ว ค่ะ อ่าค่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ยากยากมากมายอะไรตอนแรกก็ตกใจค่ะส่งการบ้านเพราะว่า ไม่ ไม่เข้าใจแต่ว่าพอฟังไปฟังไปก็เข้าใจดีมากๆค่ะเป็นเรื่องที่ดีมากแชร์ประสบการณ์ชีวิตกันว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรดีมากๆค่ะแล้วก็น่ารักทุกคนเลยน่ารักมากค่ะ ชื่นชมค่ะ
ค่ะคุณอาอ่าพี่เมย์จะเพิ่มอะไรไหมคะ
ค่ะก็ ซูมห้องนี้ก็เปิดได้ตั้งแต่เช้า <laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง เอ่อแล้วก็ปิดนอนเลยค่ะมีสาระทุกทุกช่วงค่ะก็แล้วแต่ว่าเราจะเปิดไปแล้วเราจะทำการงานบางครั้งเราก็เปิดฟังไปนะคะแล้วเราอยู่บ้านเราก็ทำอะไรไปเราก็ทำไปแล้วก็ปิดกล้องแล้วเราก็ทำอะไรไปของเรา ค่ะถ้าเป็นช่วงที่ เราสะดวกเข้าร่วม สดแล้วก็เปิดหน้ากล้องมาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะอยู่ได้ทั้งวันค่ะเราอยู่เป็นเพื่อนกันเราอยู่เป็นครอบครัวเหมือนครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งด้วยกันนะคะที่ซูมห้องนี้ค่ะ ค่ะยิน
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแพทย์วิถีธรรมค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะท่านต่อไป พี่ออนค่ะท่านต่อไปใครเอ่ย
ท่านต่อไปนะคะคุณอาปุญญนุชค่ะ
ค่ะ เอ่อ อนุพร้อมไหมคะ ค่ะ อนุโมทนาบุญกับคุณโจนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไหมคะ